สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาพบกันในหน่วยวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์ค่ะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนเรื่องอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง เรื่องแสง สอง เรื่องเสียง สาม เรื่องแม่เหล็ก สี่ เรื่องแว่นขยาย และ ห้า เรื่องอากาศค่ะ เรื่องแรกก็คือเรื่องแสงค่ะ แสงมีสองประเภท คือแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ ได้แก่แสงจากดวงอาทิตย์ และแสงจากหลอดไฟค่ะ เด็กๆคิดว่าแสงไหนเป็นแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ใช่แล้วค่ะ แสงจากดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ ส่วนหลอดไฟเป็นแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นมาค่ะ ประโยชน์ของแสง คือแสงทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ และประโยชน์ของหลอดไฟซึ่งเป็นแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นมา มีไว้เพื่อให้เกิดแสงสว่างในยามค่ำคืนค่ะ เรื่องต่อไปก็คือเรื่องเสียงค่ะ เสียงก็มีอยู่สองประเภทเหมือนกันค่ะ คือเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ เสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็คือเสียงที่เราพูดคุยกัน สนทนากันเพื่อใช้ในการสื่อสารค่ะและเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นก็คือเสียงจากทีวี วิทยุ และโทรศัพท์ที่เด็กๆชอบฟังนั่นเองค่ะ และยังมีเสียงจากเครื่องดนตรี ซึ่งเป็นเสียงของอุปกรณ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาค่ะ เรื่องต่อไปเรื่องแม่เหล็กค่ะ แม่เหล็กจะมีทั้งขั้วบวกและขั้วลบนะคะ คุณสมบัติของแม่เหล็กก็คือ จะมีแรงดึงดูดที่ดึงดูดเหล็ก และโลหะนั่นเองค่ะ ต่อไปเรื่องแว่นขยาย ประโยชน์ของแว่นขยายก็คือ เวลาเรานำแว่นขยายไปส่องที่วัตถุใดวัตถุหนึ่ง ภาพของวัตถุนั้นที่เรามองเห็นจะขยายใหญ่ขึ้นค่ะ นิยมใช้กับวัตถุเล็กๆ เพื่อเราจะได้มองเห็นชัดขึ้นค่ะ และเรื่องสุดท้ายในหน่วยนี้ก็คือเรื่องอากาศค่ะ อากาศจะมีอยู่ทุกหนทุกแห่งเลย แต่เราไม่สามารถมองเห็นอากาศได้ เพราะอากาศเป็นก๊าซ บางครั้งเราก็สามารถมองเห็นอากาศได้เช่นกัน เพราะอากาศจะมารวมตัวกันนั่นเองค่ะ อย่างเช่นอะไรเอ่ย อย่างเช่นไอน้ำ หมอก หรือควันค่ะ อากาศมีทั้งโทษและประโยชน์นะคะ อากาศที่มีประโยชน์กับมนุษย์ก็คือ ออกซิเจนที่เราใช้หายใจนั่นเองค่ะ ส่วนอากาศที่เป็นพิษ ก็คือควันจากท่อไอเสียของรถ ควันจากการเผาขยะค่ะ จบคลิปการสอนในหน่วยวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์แล้วค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย